รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลาภูมิปัญญาไทยนั้นยิ่งใหญ่ เทคโนเกษตรจะก้าวต่อไป ฝากเอาไว้ให้ลูกหลานดูแล ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทยกรมวิชาการเกษตร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรครับเราพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ครับตีห้าจนถึงตีห้าครึ่งทาง Modern Nine ทีวีครับสำหรับวันนี้ครับน้องต้นกล้าแล้วก็น้องฟางนะครับเขามีข้อสงสัยในเรื่องที่เกี่ยวกับกล้วยไม้ครับคุณผู้ชมครับบางทีเราเห็นกล้วยไม้หน้าตาปกติสวยงามทั่วๆไปแบบนี้ครับหารู้ไหมว่าข้างในนั้นจริงแล้วบางต้นนั้นมีไวรัสกล้วยไม้อยู่นะฮะบางต้นแสดงอาการบางต้นไม่แสดงอาการและเราจะรู้ได้อย่างไรครับแน่นอนครับเขามีชุดตรวจสอบไวรัสกล้วยไม้มาแล้วนะครับแต่ว่าชุดนี้มันอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับในช่วงปัญหาคาใจครับ
ทำไมมันดำดำด่างๆวะ
ต้นกล้าทำอะไรอ่ะ
อ๋อกำลังสำรวจดูกล้วยไม้ครับพี่ดูสิดำดำด่างๆเต็มไปหมดเลย
อืม ทำไมอ่ะ
ใบก็เป็นจุดเหลืองๆเนี่ยไม่รู้มันเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
อืม ใช่เออใช่ต้นกล้ารู้จักชุดเพอร์ซี่คิดหรือเปล่า
ไม่รู้จักอ่ะพี่ว่าแต่มันคืออะไรเหรอครับพี่ฟาง
พี่อะได้ยินมาว่าชุดเนี้ยใช้ตรวจสอบไวรัสกล้วยไม้ได้แบบว่ารู้ผลเร็วภายในสามนาทีเลย
โอ้โห
อืม
สามถึงห้านาทีเหรอพี่
ใช่แล้ว
ทำไมมันรู้ผลเร็วขนาดเนี้ย
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน พี่นึกว่าต้นกล้าจะรู้สิจะได้แนะนำพี่ได้
แหมอย่าเพิ่งน้อยใจสิถึงต้นกล้าจะไม่รู้จักนะแต่ต้นกล้าก็พอจะหาคำตอบกับพี่ฟางได้นะเพราะว่าต้นกล้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเจ้าชุดโพซี่คิดเนี่ยจะสามารถตรวจสอบไวรัสกล้วยไม้ได้จริงหรือเปล่า
อืมเอ๊ะแล้วเราจะไปหาข้อมูลชุดเพอร์ซี่คิดได้จากที่ไหนล่ะ
อืม อ๋อนี่ไงให้พี่กบไปช่วยหาคำตอบให้กับเราดีกว่า
ได้สิครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปหาคำตอบเรื่องชุดโพซี่คิดที่น้องฟางต้องการทราบรายละเอียดผมว่าถ้าเราพร้อมแล้วนะครับก็ลุยกันเลยดีกว่าครับไปติดตามภารกิจค้นหาคำตอบได้ในช่วงไขปัญหาครับ คุณผู้ชมครับปัจจุบันประเทศไทยมีการผลิตและส่งออกกล้วยไม้ไปจำหน่ายยังต่างประเทศปีปีหนึ่งมูลค่าหลายพันล้านบาทเลยทีเดียวครับมีตลาดการส่งออกกล้วยไม้ที่สำคัญคือประเทศญี่ปุ่นสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกาครับแต่ที่ผ่านมาประเทศไทยยังคงประสบปัญหาโรคไวรัสกล้วยไม้จึงส่งผลให้เกิดปัญหาด้านการผลิตและการส่งออกกรมวิชาการเกษตรจึงได้ทำการศึกษาถึงปัจจัยและวิธีการผลิตที่เหมาะสมการป้องกันและการควบคุมศัตรูพืชทั้งโรคและแมลงที่เป็นปัญหาต่อการปลูกเลี้ยงและการส่งออกเนื่องจากปัจจุบันนี้ครับการส่งออกจะให้ความสำคัญมากในด้านคุณภาพและความปลอดภัยจากศัตรูพืชซึ่งถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นข้อกีดกันทางการค้าในการส่งออกและนำเข้าของแต่ละประเทศนั่นเองครับ
ครับพี่กบครับและข้อจำกัดที่เกิดขึ้นมานี้นะครับทางสำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชกรมวิชาการเกษตรครับจึงได้มีการพัฒนาชุดตรวจสอบไวรัสในกล้วยไม้ขึ้นมา สามารถนำไปใช้งานอย่างง่ายเลยทีเดียวครับโดยได้รับทุนวิจัยจากสำนักพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน หรือว่าสวกครับซึ่งวันนี้เองครับผมก็พาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดรพีระเดชทองอำไพครับท่านผู้อำนวยการสวกครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ต้องสอบถามก่อนครับว่าบทบาทหน้าที่ของสวกเนี่ยคืออะไรครับ
สวกเป็นองค์การมหาชนนะครับที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อสนับสนุนให้เกิดการวิจัยในด้านการเกษตร
ครับ ครับ
รวมทั้งการพัฒนาบุคลากรวิจัยนะครับโดยเฉพาะยิ่งเน้นที่จะทำให้กับกระทรวงเกษตรเนี่ยมีความเข้มแข็งในเรื่องการวิจัยมากขึ้นครับ
ครับ แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการให้ทุนวิจัยนะครับในชุดตรวจสอบไวรัสในกล้วยไม้เนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องของความสำคัญเลยนะครับที่ตอนนี้เองเราเล็งเห็นเกี่ยวกับเรื่องของภาวะปัญหาต่างๆของการส่งออกกล้วยไม้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
กล้วยไม้นี่จริงๆแล้วเนี่ยเราส่งออกปีหนึ่งก็หลายพันล้านนะประมาณ หกพัน ล้านนะครับ
ครับ
แล้วก็เดิมเราเคยส่งออกในรูปของไม้ตัดดอกคือคือตัดเฉพาะดอกออกไป
ครับ
จนกระทั่งในระยะหลังเนี่ยตลาด อย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยนะครับต้องการเอาเป็นกระถางแล้วก็ไปวางบนโต๊ะ ทำงานพอดอกโรยเขาก็โยนทิ้งเนี่ยนะครับคราวนี้ก่อนที่จะเข้าไปได้แบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการตรวจเพราะเขาก็พยายามเช็คว่าถ้ามีไวรัสติดไปเนี่ยนะครับเขาทำลายทิ้งกันเป็นเสียหายกันเยอะเลยนะฮะคราวนี้นักวิจัยของไทยเนี่ยนะครับกรมวิชาการเกษตรนะครับดรสุรพี
ครับ ครับ
เขาก็เลยพัฒนาขึ้นมาว่าแทนที่จะทำได้ตรวจทีละเชื้อเนี่ยเขาทำชุดเดียวตรวจทีสามเชื้อเลยซึ่งเป็นสามเชื้อสำคัญเชื้อไวรัสที่พบในกล้วยไม้และข้อสำคัญถูกกว่าของเมืองนอกนี่อาจจะเกือบสิบเท่าตัวนะครับอันนี้คือสิ่งที่ได้จากงานวิจัย
ครับ ชุดนะครับตรวจสอบไวรัสในกล้วยไม้อันนี้แหละครับพูดถึงเรื่องของการนำไปใช้งานแล้วจริงๆเนี่ยจะใช้ได้กี่กลุ่มครับ
กลุ่มแรกเลยก็คือพวกที่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วขยายพันธุ์ขยายเพื่อเพื่อปลูกในในสวนของตัวเองจะไปทำไม้ตัดดอกหรือทำอะไรก็ตามถ้ามีการตรวจก่อนว่าไม่มีไวรัสแล้วก็มีการขยายพันธุ์จากต้นนั้น
ครับ ครับ ครับ
อันนั้นก็จะทำให้ลดความเสียหายจากโรคลดการระบาดไปตั้งแต่ต้น อันที่สองคือผู้ส่งออกอย่างที่บอกครับตอนนี้มีการส่งออกกล้วยไม้ในลักษณะเป็นกระถาง
ครับ
แต่การที่จะส่งออกได้ต้องมีการตรวจก่อนว่าปลอดจากโรคไวรัสเพราะถ้าไม่ไม่ตรวจเกิดไปพบที่ปลายทางเขาส่งกลับหรือทำลายทิ้งเนี่ยค่าเสียหายเป็นล้านนะครับเพราะฉะนั้นเขาตรวจสอบโดยใช้ชุดนี้ไม่กี่ร้อยบาทถ้าเขาตรวจแล้วไม่พบเขาก็นำ ส่งออกไปได้เลยโดยที่ลดความเสี่ยงเรื่องของการถูกตีกลับอันนั้นก็คืออย่างหนึ่ง
ครับ ครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณผอ.เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทนะครับในการส่งเสริมทุนเกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยชุดตรวจสอบไวรัสในกล้วยไม้ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ทราบกันแล้วนะครับว่าพระเอกของเราคือเจ้านี่นี่เองครับโพซี่คิดครับชุดตรวจสอบไวรัสกล้วยไม้อย่างง่ายนะครับซึ่งคุณผู้ชมหรือว่าเกษตรกรนั้นก็สามารถตรวจสอบได้ครับซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของไวรัสกล้วยไม้แล้วก็วิธีการใช้เขามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ครับผมอยู่กับอาจารย์สุรพีกิรติยะอังกูลครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วไวรัสกล้วยไม้เนี่ยนะครับมันมีความรุนแรงขนาดไหนกับกล้วยไม้ในบ้านเราบ้างครับ
ไวรัสบนกล้วยไม้เนี่ยเรามี report เราพบว่ามี report ถึง ยี่สิบเจ็ด ชนิดบนกล้วยไม้
อืมครับ
แต่ตัวที่มีระบาดมากแล้วก็มีความรุนแรงกับกล้วยไม้เนี่ยมีอยู่ สามสี่ ชนิดเอง
ครับ
นะคะ ทีนี้ในบ้านเราที่เจอมากเนี่ยก็คือ Cymbidium mosaic virus ซี วาย เอ็มบี
อืม
กับ Odontoglossum ring spot virus ก็เป็น โอ อาร์ เอส วี นะคะ
ครับ
สองตัวเนี่ยจะพบอยู่ในกล้วยไม้เกือบจะทุกพันธุ์เลย
อย่างไวรัสที่ติดมากับกล้วยไม้เนี่ยมันมันติดมายังไงครับอาจารย์
ติดโดยวิธีการ mechanical mechanical ก็คือการที่เกิดบาดแผลแล้วเชื้อเนี่ย
อืม
infect เข้าไปได้นะ แต่โดยธรรมชาติทุกวันเนี่ยมันติดไปกับต้นพันธุ์
ครับ อาจารย์ครับถ้าเกิดเราเปรียบเทียบระหว่างการเข้าห้องแลบกับชุดตรวจสอบโพซี่คิดระยะเวลาต่างกันเยอะไหมครับ
โอ้เยอะมาก
อืม
เข้าห้องแลบเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเป็นวันเป็นสัปดาห์
ครับ
ถ้ายิ่งตัวอย่างเยอะๆโอ้ยเข้าคิวรอนานทีเดียว แต่อันนี้เนี่ยถ้าเข้าไปตรวจสอบเองเนี่ย
ครับ
เก็บตัวอย่าง มาบดมาหยอดอ่านผล
ครับ ครับ
ภายใน สาม นาทีถึงห้านาที
ไม่น่าจะเกินสามนาที
เพราะฉะนั้นเราก็เห็นผลเลยมันง่ายมากและเร็วมากแต่ว่ามีข้อแม้นิดนึงคือช่วงที่ตรวจเนี่ยอย่าไปตรวจตอนบ่ายที่อากาศร้อนมากๆเพราะว่าโปรตีนเนี่ยมันอาจจะถูกลิบสลายมันอาจจะสูญเสียคุณสมบัติเพราะฉะนั้นตรวจในอากาศที่ไม่เกิน
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
สามสิบแปด อะไรเงี้ย
อืม
จะดี
น่าจะดี
ค่ะ
อ้าว เดี๋ยวเรามาดูหน้า
วิเคราะห์ผลก็ง่ายมาก
มาดูหน้าตากันครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่คือด้านนอกของซองจะเป็นประมาณนี้นะฮะ แกะมาข้างในก็จะมีผมหยิบมาอันแรกนี่หนึ่งชิ้นแรกหลอดนะครับผม
ค่ะ แกะมาค่ะ หลอดค่ะหลอดสำหรับดูดในการเตรียมตัวอย่าง
นะครับ
มีถุงพลาสติกอีกอันหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่อย่างหนึ่ง
ถุงพลาสติกสำหรับเตรียมน้ำคั้นพืช
ครับ นี่คือทั้งหมดมีแค่สามอย่างเองเหรอครับ
ค่ะ
อย่างชุดหนึ่งเราใช้ได้กี่ต้นฮะ ต้น
หนึ่งตัวอย่างแต่ตรวจได้สามเชื้อ
ตัวอย่างต่อหนึ่งต้น
ตรวจสอบไวรัสได้สามชนิด
อืม ครับ
ในตลับนี้ค่ะ คือ ซี วายเอ็ม
อืม
วี โอ อาร์ เอส วี และโพลีไวรัส
วิธีการครับอาจารย์ครับ ยากขนาดไหนไหนๆอุปกรณ์มันก็ง่ายดายแล้ว
อืม ง่ายมากค่ะ คุณเองก็ทำได้ค่ะ
<laughs> ครับผม
ก็เอาถุงพลาสติกเนี่ยสวมเข้าไปแล้วก็เด็ด การที่เด็ดแบบนี้เนี่ยเพื่อป้องกันการติดเชื้อไปที่อื่น
ครับ อ๋อคือ
แค่นี้เอง
คือเด็ดจากในถุงเลย
เด็ดด้วยถุงค่ะ
อ๋อ ครับผม
เสร็จแล้วอ่ะ
อ่า นี่มา
เอา buffer ใส่ buffer นี่จะมีอยู่ในกล่องนะคะ เมื่อซื้อไปหนึ่งกล่องก็จะมี
ครับ
ชุดนี้สิบชุด แล้วก็มี buffer หนึ่งขวดอ่ะ
อ๋อคือที่เกษตรกรจะซื้อไปเนี่ย ไม่ได้ซื้อมาทีละชิ้นนะ คือต้องซื้อหนึ่งกล่อง
อ่า ต้องหนึ่งกล่อง
และในหนึ่งกล่องก็จะมีตัวนี้
มี buffer อยู่
นะฮะ ซึ่งเขาเรียกว่า buffer นั่นเองนะครับใส่แบบนี้มาอยู่ในชุดอยู่แล้ว
ค่ะเป็นน้ำยาในการเตรียมตัวอย่างค่ะ
นะครับ
คุณกดใส่ไปได้เลยอ่ะ
ครับผม แล้วนี่ผมก็ดูด
ดูดใส่ไปสองครั้ง
ทีหนึ่ง
อ่า แล้วใส่ลงไป
ปล่อยเลย
ค่ะ
โอเค
แล้วคราวนี้คุณก็บด
ครับ
วิธีการบดก็ง่ายมากนะคะ
ครับ
ปิดซิป มันเป็นถุงซิปนะคะ แล้วก็บดอย่างนี้
ครับ
บดให้เนื้อเยื่อแตก
ครับ
นะคะ ละลายออกมาในน้ำคั้น
ครับ
ละลายออกมาใน buffer ก็กลายเป็นน้ำคั้นพืช ที่จะมาใช้หยอดนะคะ แค่นี้เอง
ครับ
หยอดเลยค่ะ
เสร็จแล้วผมก็
หยอดติดต่อกันสามหยด หลุมละสามหยดหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
อีกช่องหนึ่งค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสามโอเคค่ะ
ต่อเนื่องกันเลย ครับผม
แล้วคราวนี้สังเกตดู เดี๋ยวมันจะไป
ครับ
อันนี้เห็นไหมคะเริ่มเกิดละ
อ๋อ ครับผม
ซี วาย เอ็ม วี เกิดแล้วใช่ไหมคะ
ตรงนี้จะขึ้นสีแดงหนึ่งขีดตรง ซี วาย นี่เหรอครับอาจารย์ครับ
ใช่ซีวายเชื้อก็คือ
คืออะไรครับอันนี้
Cymbidium mosaic virus ซี วาย เอ็ม วี
อ๋อ นี่ตัวนี้คือจะขึ้นอีกหนึ่งขีดที่ตัว
ค่ะ
C
C ก็คือเอ่อเป็นเส้นที่ควบคุมปฏิกิริยาของชุดตรวจสอบนี้ แสดงว่าชุดตรวจสอบนี้ยังมีประสิทธิภาพในการใช้งานได้ดีอยู่ค่ะ
อืม อ๋อ ครับ แต่ถ้าเกิดเชื้อเนี่ยก็คือจะดูตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ จะมี ซี วาย เอ็ม วี โอ อาร์ เอส วี แล้วก็โพลีไวรัส
อืม สามตัวนี้
สามตัวค่ะ
นะครับ อันนี้ผมดูเผินๆแล้ว น่า คือคนอื่นคิด อ่ะ เราแค่ตรวจสอบอย่างเดียว แล้วเราจะป้องกันยังไง เราแค่รู้เฉยๆว่าต้นของเรามีไวรัสหรือไม่อย่างไร อะไรคือการป้องกันครับอาจารย์ครับ
การป้องกันก็คือการที่ไม่เอาต้นเป็นโรคเนี่ยไปขยายพันธุ์ต่อ เราอาจจะปลูกทิ้งไว้เพื่อจะเก็บดอกตัดดอกไปขายอะไรเนี่ยทำได้
ครับ
แต่ไม่เอาไปขยายพันธุ์ต่อ ตามใดที่เอาไปขยายพันธุ์ต่อก็คือการต่อโรคไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าต้นนั้นเป็นโรคนี่คือการป้องกัน
ครับ ครับผมนะฮะ หลายคนบอกว่า อ้าว ดูแล้ว เอ่อ อยากจะทำบ้างนะฮะ อยากจะซื้อชุดตรวจสอบแบบนี้ฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ
มีขายอะไรยังไง หาซื้อยากไหมครับ
ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าชุดตรวจสอบเนี่ยถามมาที่กรมก็ได้ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่กรมเนี่ยได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับภาคเอกชน
ครับ อืม
ภาคเอกชนเนี่ยเขาก็เป็นบริษัทที่มารับเทคโนโลยีไปผลิตจำหน่ายเพื่อความรวดเร็ว
ครับ
เพราะลดงานของทางราชการ
อืม
ทางราชการก็ยังสนับสนุนให้เขาผลิตให้กับภาคเอกชน ให้กับเกษตรกรใช้
คุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับของการตรวจสอบไวรัส ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อก่อนกระบวนการเมื่อก่อนนี้โอ้โหกว่าจะรู้ว่าต้นของเรามีหรือไม่มีอย่างไรเนี่ยต้องเข้า
ต้องรอเป็นอาทิตย์
ห้องแลบเลยแล้วเราไปอาทิตย์ด้วยนะครับตอนนี้เราสามารถตรวจสอบได้เองนะครับโดยปริมาณที่ซึ่งต้องยอมรับว่าปัจจุบันนั้นเกษตรกรผู้ส่งออกกล้วยไม้ของเรานั้นมีเยอะ
ใช่
แล้วก็มูลค่านี่โอ้โหปีปีนึงหลายหลายล้านบาทเลยทีเดียว
ใช่ เป็นล้าน หลายร้อยล้านฮะ
เป็นล้านจริงๆเป็นหลายร้อยล้านจริงๆนะครับ ซึ่งชุดตรวจสอบนี่นะฮะจะสามารถช่วยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
สาม ค่ะ
ที่สำคัญครับ คุณสามารถนำดอกต่างๆเนี่ยเอาไปขายได้ แต่อย่า
โดยไม่ต้องทิ้ง
ขยายพันธุ์แค่นั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยครับ
อย่าขยายพันธุ์ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์มากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
และเจ้าชุดตรวจสอบไวรัสกล้วยไม้ชุดนี้นะครับก็คือชุดโพซี่คิดนั่นเองครับ ชุดเล็กๆง่ายๆแบบนี้นะครับจะตรวจสอบอะไรได้บ้าง แล้วก็มีประสิทธิภาพขนาดไหน เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กล้วยไม้ของเราเนี่ยประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อไวรัสไหมครับ
หลักๆเนี่ยเราทำธุรกิจส่งออกนะครับกล้วยไม้ไปยังประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ซึ่งมีมาตรการดูแลเกี่ยวกับพวกโรคและแมลงอะไรเงี้ยค่อนข้างเข้มข้นนะครับ
ครับ
ทางเราเนี่ยก็เคยประสบปัญหานะครับในการส่งออกต้นกล้วยไม้ไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาตรวจสอบแล้วเนี่ยพบ เชื้อไวรัส
ครับ
ในต้นกล้วยไม้ที่เราส่งไปนะครับ จะเป็นตัวโพธีไวรัส
ครับ
ซึ่งเป็นตัวที่เขาต้องห้ามคือห้ามนำเข้านะครับก็คือล็อตนั้นน่ะเราก็ถูกส่งกลับมาทั้งหมด
ครับ
มูลค่าความเสียหายก็เยอะพอสมควร
เยอะอยู่
เราก็เลยได้ทำการติดต่อกับกรมวิชาการเกษตรนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเราจะสามารถจะทำได้ยังไงที่จะรู้ว่าเนี่ยต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเราเนี่ยปลอดจากเชื้อไวรัสนะครับ
ครับ ครับพอเข้าไปที่กรมวิชาการเกษตรแล้วครับไปรู้จักกับชุดตรวจสอบไวรัสในกล้วยไม้อย่างง่ายได้อย่างไรครับ
พอดีผมไป ที่กลุ่มงานไวรัสของกรมวิชาการเกษตรนะครับ
ครับ
ก็ได้ไปพบกับ อาจารย์สุรพีนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านได้ศึกษาเกี่ยวกับไวรัสกล้วยไม้นะครับ แล้วก็หาวิธีตรวจสอบท่านก็แนะนำให้ใช้ชุดโพซี่คิด
ครับ ครับ
สามารถที่จะเอาไปตรวจสอบได้ง่าย
ครับซึ่งการระวังเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อไวรัสเนี่ยจะต้องระวังตั้งแต่ขั้นตอนของการเพาะพันธุ์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราคำนึงถึง เรื่องตัวนี้มากนะครับเรื่องเชื้อไวรัสเนี่ยเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วเราก็เริ่มตั้งแต่ต้นเลยครับตั้งแต่การคัดสายพันธุ์เนี่ยต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเราต้องเอามาเช็คว่าให้ชัวร์เลยว่า
ครับ ครับ ให้ชัวร์เลยว่าว่ามีเชื้ออยู่หรือเปล่า
มีเชื้ออยู่หรือเปล่าพอปลอดเชื้อแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะนำต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวนั้นน่ะไป
ครับ ครับ
เพิ่มขยายพันธุ์เพิ่มโดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ
ครับวันนี้นะครับบริษัทเทพวงศ์ออคิดจำกัดนะครับก็ประสบความสำเร็จในการที่จะป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อไวรัสนะครับในกล้วยไม้เนี่ยโดยใช้เครื่องมือตรวจสอบนะครับเชื้อไวรัสในกล้วยไม้แบบง่ายแบบนี้นะครับนำมาใช้กับธุรกิจของเราเองแล้วอยากให้แนะนำสู่เกษตรกรรายอื่นด้วยครับที่เขาน่าจะมีวิธีการแล้วก็ใช้นำเครื่องมือตัวนี้ครับมาใช้กับสวนของเขาครับ
ก็อยากจะฝากชุดตรวจไวรัสกล้วยไม้โพซี่คิดของกรมวิชาการเกษตรตัวนี้ไว้ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรทั่วไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันและก็ขจัดไวรัสสายพันธุ์ต่างๆที่จะเป็นตัวมะเร็งร้ายที่จะทำให้กล้วยไม้ของประเทศเราเนี่ย ส่งออกไปในที่ต่างๆไม่ได้แล้วก็เสียชื่อเสียงก็อยากให้ทุกคนใช้ชุดตรวจสอบไวรัสตัวนี้ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงแล้วก็ใช้ง่ายผลตรวจสอบที่ออกมาได้ ค่อนข้างดี สมบูรณ์นะครับ
ครับวันนี้ทางรายการนะครับต้องขอขอบคุณพี่ธนัยสวรรค์เป็นอย่างสูงเลยครับที่ได้มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานชุดตรวจไวรัสในกล้วยไม้แบบง่ายชนิดนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับเครื่องมือเล็กๆแต่เปลี่ยนไปด้วยประโยชน์แล้วก็มีประสิทธิภาพอย่างชุดตรวจสอบไวรัสกล้วยไม้ชิ้นนี้นะครับน่าจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญและเป็นจุดเริ่มต้นครับของนวัตกรรมในการตรวจสอบมาตรฐานกล้วยไม้ของไทยนะครับก่อนที่เรานั้นจะส่งออกไปยังต่างประเทศได้อย่างมีคุณภาพครับ
ในส่วนของบริษัทเทพวงศ์ออคิดนะครับทำมาประมาณสิบสี่ สิบห้าปีมานะครับ ตลาดหลัก ก็ของผมเนี่ยก็จะส่ง ที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมี บางส่วนก็จะมียุโรปที่เราส่งนะจะเป็นต้นกล้าไม่ใช่ว่าต้นดอกแบบนี้นะครับเราจะส่งเป็นต้นกล้าไปเนี่ยทางทางญี่ปุ่นเนี่ยสเปคเขาค่อนข้างสูงว่าเออเขาไม่ต้องการต้นกล้าแทงช่อจากที่เราไปเราก็พยายามควบคุมอุณหภูมิอะไรต่างๆให้เขา นะครับแล้วก็ให้มีจำนวนคู่ใบเนี่ยประมาณหกคู่ใบก็ในส่วนของชุดตรวจสอบไวรัสเรานำมาใช้ตั้งแต่เขาเริ่มดำเนินการคือทดลองกันมาผมก็ ใช้มาตลอดทำให้แลบของเรานะได้มาตรฐานขึ้นมาว่าหนึ่งถ้ามี ต้นกล้าที่ว่าเราสั่งนำเข้าเข้ามาเนี่ยเพื่อจะเป็นพ่อแม่พันธุ์อะไรต่างๆมันมันมันก็จะทำให้เราสามารถแยกได้ว่าเออของเรานะปลอดโรค เราสามารถขยายพันธุ์ออกไปได้
สำหรับการตรวจไวรัสก็มีความสำคัญกับการขยายพันธุ์กล้วยไม้ เพราะว่าถ้ามีเชื้อไวรัส ติดเข้าไปในการขยายพันธุ์ก็จะส่งผลเสีย เพราะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยมันจะทำให้ต้นกล้ามีอย่างเชื้อ ซี วาย เอ็ม วี ต้นกล้าใบก็จะเป็นด่าง สำหรับ โอ อาร์ เอ่อ ดอกกลีบดอกก็จะมีปัญหาก็คือต้องมีการตรวจสอบ ก่อนที่จะมีการขยายพันธุ์เพราะว่าเราขยายพันธุ์ในห้องแลบเนี่ย จะทีละปริมาณมากๆเพื่อการส่งออก ตัวนี้เป็นการกำจัดข้อผิดพลาดก่อนที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศนะคะ
ตอนนี้พี่กบเชื่อว่าน้องฟางและน้องต้นกล้าคงสบายใจแล้วนะครับสำหรับคำตอบที่พี่กบไปเสาะหามาไขข้อข้องใจให้กับน้องฟางและน้องต้นกล้านะครับ
เป็นยังไงบ้างล่ะครับพี่ฟางคำตอบที่พี่กบหามาให้เข้าใจชัดเจนแล้วใช่ไหมล่ะ
ชัดเจนเลยแหละแต่ว่าพี่ก็มีเรื่องให้ต้นกล้าช่วยพี่อีกเรื่องหนึ่งนะ
คราวนี้ยังสงสัยอะไรอีกเหรอครับพี่ฟางคำตอบชุดโพซี่คิดก็หาให้แล้วนี่ยังจะต้องสงสัยอะไรอีกเนี่ย
ก็พี่กะว่าจะชวนต้นกล้าไปซื้อไอ้เจ้าชุดโพซี่คิดหรือชุดตรวจสอบไวรัสกล้วยไม้อย่างง่ายกะว่าจะเอามาตรวจสอบกล้วยไม้ในสวนของพี่แล้วก็สวนของต้นกล้าไง
ดีดีดีครับถ้างั้นเราไปซื้อกันเลยไหมล่ะเพราะว่าตอนตอนนี้ต้นกล้ากำลังว่างอยู่พอดีเลย
งั้นดีงั้นเราไปกันเลยดีกว่า
โอเคไป
ไปเอ๊ะเราจะไปกันยังไงดี
นั่งเครื่องบินไปซื้อเลย
ไปนั่ง อุ้ย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงทันข่าวก้าวไกลวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมร่วมแสดงความยินดีกับเกษตรกรต้นแบบทั้ง สิบสอง ท่าน ที่ได้ทดลองผลิตปุ๋ยหมักเติมอากาศ และนำปุ๋ยหมักที่ผลิตได้ไปใช้ในการผลิตระบบเกษตรอินทรีย์จนเป็นที่น่าพอใจค่ะ การมอบเกียรติบัตรครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากท่านดำรงจิรสุทัศน์ อธิบดีกรมวิชาการเกษตร มอบเกียรติบัตรในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีระบบการผลิตปุ๋ยหมักเติมอากาศเพื่อการผลิตพืชระบบเกษตรอินทรีย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ข้อดีคือทำให้การหมักปุ๋ยสมบูรณ์นะครับแล้วร่นระยะเวลาการหมักนะครับลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่งเมื่อเห็นว่าได้ผลและเป็นเทคโนโลยีง่ายๆเราก็เลยจัดงานวันนี้เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตปุ๋ยหมักโดยเติมอากาศนะครับ ประโยชน์คืออย่างที่ผมเรียนว่ามันทำให้การหมักไวขึ้นการย่อยสลายสมบูรณ์อันที่สองก็จะส่งเสริมให้โครงการเกษตรอินทรีย์ประสบความสำเร็จที่เรามุ่งหวังคือเป็นอินทรีย์จริงๆไม่มีการปนเปื้อน แล้วก็อันที่สามก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรโดยตรงจากที่พบปะเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จวันนี้สิบสองกลุ่มนี่พบว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อย สามถึงสี่ เท่าตัว
คุณผู้ชมคะระบบเติมอากาศในการผลิตปุ๋ยหมักที่กรมวิชาการเกษตรสนับสนุน ให้มีการวิจัยและพัฒนาขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่อง จนสามารถพัฒนาระบบเติมอากาศแบบประหยัดขึ้นใหม่ และได้ยื่นจดอนุสิทธิบัตรกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มากันที่ข่าวต่อไปนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะได้จัดงานเสวนาเพื่อรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการพิจารณาจัดวัตถุอันตรายได้แก่ อี พี เอ็น ไดโครโทฟอส คาร์โบฟูราน เมโทมิล เป็นวัตถุอันตรายชนิดที่สี่โดยได้รับเกียรติจากนายชวลิตชูขจรปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานค่ะโดยมีนายดำรงเจียรสุทัศน์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรเป็นผู้กล่าวรายงาน คุณผู้ชมคะวัตถุอันตรายสี่ชนิดนี้เป็นวัตถุอันตรายเฝ้าระวังมานานแล้วนะคะรวมทั้งเคยได้รับเรื่องร้องเรียนจากสมัชชาคนจนการจัดงานเสวนาในครั้งนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมแสดงข้อคิดเห็นและแลกเปลี่ยนข้อมูลทุกๆด้านอย่างครบถ้วนเพื่อให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีโอกาสนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงในด้านต่างๆรวมทั้งข้อมูลทั้งด้านบวกและลบในทุกแง่มุมค่ะทั้งนี้นะคะทางกรมวิชาการเกษตรนำมาประกอบการพิจารณากำหนดมาตรฐานทางกฎหมายในการควบคุมวัตถุอันตรายทั้งสี่ชนิดนี้ค่ะถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะทันข่าวก้าวไกลจะนำข่าวดีๆแบบนี้มาฝากกับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าชุดตรวจสอบไวรัสกล้วยไม้โพซี่คิดสามารถตรวจสอบไวรัสกล้วยไม้ได้กี่ชนิด หนึ่ง สอง ชนิด สอง สาม ชนิด ถ้าทราบแล้วรีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรกลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรมกรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ถามว่าวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปศึกษาเรื่องการปลูกพืชใช้น้ำน้อยที่ศูนย์วิจัยพืชไร่จังหวัดใดคำตอบก็คือจังหวัดชัยนาทนั่นเองค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการนะคะมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้โชคดีทั้งห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้นะครับการที่เราส่งออกกล้วยไม้ไปยังต่างประเทศนะครับมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำนั่นก็คือการป้องกันและควบคุมในเรื่องของไวรัสกล้วยไม้นั่นเองซึ่งสองหน่วยงานนะครับที่เขาร่วมมือกันนั่นคือกรมวิชาการเกษตรและสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรจึงเป็นที่มาของผลงานวิจัยชิ้นนี้ครับนั่นก็คือชุดตรวจสอบไวรัสกล้วยไม้นั่นเองซึ่งพี่น้องเกษตรกรนะครับสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายและที่สำคัญครับมีประสิทธิภาพที่สูงนั่นเองครับในครั้งต่อไปครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามในเรื่องราวของการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตพืชของกรมวิชาการเกษตรครับภายใต้แนวคิดการผลิตพืชอาหารปลอดภัยนำไทยสู่ เอ อี ซี นั่นเองครับซึ่งเป็นการเผยแพร่ผลงานวิจัยนะครับให้กับเกษตรกรและก็ชุมชนครับสำหรับใครที่สนใจติดตามได้ในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง